เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan Sunny Neo รถปี 2001 ครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวสีอาจจะมีซีดมีด้านมีตำหนิริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน แต่ราคาครับกันแดดกันฝนราคามอไซค์ 27,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้มีเล่มนะครับเล่มชุดโอนครบ เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ เจ้าของทดสอบมาแล้ววิ่งทางไกลได้สบายยาวๆ600 กิโลครับไม่มีปัญหาก็ขายตามสภาพนี้เลยครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่กรุงเทพอนุสาวรีย์ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แผงประตูสวยงามนะครับห้องเครื่องตามนี้เดิมๆอาจจะมีเปื้อนบ้างครับเข้าคาแคร์หน่อยก็สวย ราคากันแดดกันฝนครับ 27,000 บาทสนใจสายตรงเข้าไปได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ